สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เส้นทางรวยเวอร์ชั่นที่ 3 นะคะ Day ที่ 18 แล้วนะ <laughs> วันนี้นะคะ นิตาเป็นสมาชิก VIP ของ TSW ค่ะ TSW เป็นระบบขายของออนไลน์ที่มีครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ แบรนด์นี้สร้างมาด้วยหัวใจที่เป็นผู้ให้ค่ะ ครูออกมาเป็นผู้ให้สอนเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและนำนะคะกฎนี้มาใช้กับชีวิตประจำวันในทุกๆด้านของชีวิตค่ะ คุณต้องการการเงินใช่ไหมคะ การงาน ความรัก ความสุข การสุขภาพที่ดี แล้วก็การแบ่งปันคืนสู่สังคมนั่นเองนะคะ ทุกวงล้อทุก6วงล้อนี้นะคะ เราต้องไปด้วยกันค่ะ เมื่อไหร่ที่มันไปด้วยกันนะคะ รถคันนี้ก็จะแล่นไปได้อย่าง smooth เลยนะคะ วันนี้นิตาไปเรียนกับผู้นำหลักแสนในระบบมานะคะ ครูผู้นี้นะคะ ติดตามครูสิตามาตั้งแต่สมัยที่ครูสิตาติดลบนะคะ เริ่มก้าวแรกกับครูมาเลยนะคะ แล้วก็ทำไมครูถึงทำได้ ทำไมครูสิตาทำได้ ทำไมครูสิตาเจริญงอกงามแบบก้าวกระโดด ทำไมทั้งที่เขาอยู่ใกล้ครู แล้วทำไมเขาไม่เรียนรู้ ไม่เก็บเกี่ยววิชาที่จะสร้างอนาคตของตัวเองไปพร้อมๆกับครู เขาจึงกระโดดเข้ามาเรียนรู้ค่ะ อย่าให้ตัวเองติดลบถึงขนาด 10 ล้านเหลือเงินติดตัวแค่ 20 บาท ไม่มีหนทางที่จะทำมาหากินได้แล้ว ถ้าคุณยังไม่วิกฤตขนาดนั้นเข้ามาเรียนรู้ค่ะ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่ใช่เรื่องยาก เพราะมีมาเป็นหลายร้อยปีแล้วเนาะ แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จก็อย่างที่คนที่เขาประสบความสำเร็จบอกนั่นแหละค่ะ ว่ามี100คนทำ10คนดู1คนสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่ครูสิตาออกมาให้เนี่ยนะคะ เป็นการที่เราออกมาเปลี่ยนความคิดของตัวเองค่ะ คิดดีคิดบวก สร้างอารมณ์ดีๆ อารมณ์ดีๆ จะนำพาสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ เมื่อก่อนครูนะคะ สวดมนต์เช้า สวดมนต์เย็น นั่งสมาธิเข้าวัด เป็นคนที่ขยันมาก เป็นคนที่สุจริต แต่ไม่รวย มีขึ้นมีลงเพราะใส่ภาษาทางการเงินที่ติดลบ เมื่อไหร่ที่เราใส่ทุกๆคำพูดเกี่ยวกับการเงินการงานความรักสุขภาพของเราในด้านลบๆ นั่นมันกำลังบล็อกเราค่ะ บล็อกให้เราไปไม่ถึงสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ไปไม่ถึงสิ่งที่เราปรารถนา วันนี้แค่คุณเปลี่ยนความคิดค่ะ แล้วลงมาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ซึ่งนิตาเอามาแบ่งปันในทุกๆวันแล้วเจอกันใน Day ต่อไปนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ